ไปเที่ยวยุโรปกัน ครึ้มๆหน่อยนี่อ๋อเมืองสวยครับเป็นเมืองเล็กครับ ประมาณ900 เมตรเพื่อไปที่ปราสาท นอยชวานสไตน์นะครับ นี่ นู่นหลังนี้คือปราสาทนอยชวานสไตน์นะครับปราสาทนอยชวานสไตน์ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ไส้กรอก เยอรมัน เค็มปิดเลยครับ ที่เมืองซาวส์บวกครับที่ประเทศออสเตรีย นี่
เช้านี้หนาว
นี่นะครับนี่ บ้านเกิดโมซาร์ทนี่ ดูสวยมากเลย หมู่บ้านฮาวสตัดนะครับที่ออสเตรียนะครับ เป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักนะครับ ตรงนี้คือเป็นจัตุรัสใจกลางเมืองนี่ ถึงแล้วครับ ตรงนี้ครับจุดมหาชนที่คนมาที่ฮาวสตัดเนี่ยต้องมาถ่ายรูปนี่คือมุมนี้ ที่นี่หมู่บ้านฮาวสตัดที่ออสเตรียนะครับ ที่นี่คือเมืองเชสกี้คุมรอฟ ประเทศเช็กครับ อันนี้คือมุมพาโนรามาเลยนี่เห็นทั้งเมืองเลยว่าสวยมากดูสิครับสวยมากเลย เชสกี้คุมรอฟที่ประเทศเช็กนะครับ อันนี้คือ White Lady
จิ๊กกระจุก
ไปครับไปกันต่อครับ ขนมเทเนดิก มหาวิหารเซนต์วีตัสนะครับที่กรุงปรากประเทศเช็ก มหาวิหาร เซนต์เวตุส สะพานชาว นี่ดังแล้วดังแล้ว เนี่ยนี่แล้วจะมีตัวนั้นออกมาไหมครับนี่ดูครับ
ก็ยังเย็นๆหน่อยๆนะ
ไปแล้วครับเกี่ยวแล้ว กฎก็ห้ามนะครับ
ห้ามใช้โดรนห้ามพาหมาเข้ามาห้ามปั่นจักรยาน
ภาพที่เพื่อนๆเห็นทางด้านหลังนี่คือพระราชวังเชิญบุญที่เวียนนา
ไม่ถูกค่ะ อ้าว
พระนางมาเรียเทเรซานะครับนี่เรากำลังจะไป พระราชวังโฮบบวกกันครับ ไม่มันถูมันจริงๆเลยเว้ย พระราชวังโฮบบวกนี่ ครับนี่ เมนูเที่ยงนี้ของเรานี่ครับ โอเค นั่งรถปั่นเที่ยวรอบเมืองครับ โอเคไหมนี่
โอเค
เดวิดโอเคฮัลโหลนี่
กาแฟโมซาร์ทเหรอ
ที่นี่คือมหาวิหารเซนต์เมเทียส ที่กรุงบูดาเปสต์ฮังการีนะครับ โอ้ย ไปครับไปล่องเรือแม่น้ำดานูบ กันครับไปตามมาเลยครับ นู่นดูสวยสวยสวยมากครับ โอ้นี่แจ๋วเลย Hero Square ครับ นี่